ทุกคนสวัสดีนะวันนี้ เราอ่ะก็จะพาไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวันตอนเช้านะแต่ตอนนี้ก็น่าน่าจะตอนเช้าแล้วนะ แต่ว่าเราอาบน้ำแล้วนะ เสร็จแล้วไปเราหารองเท้าไปเจอ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เรา ที่เราอะ จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่วันนี้ใช่ไหม เซิร์ฟสเก็ตเรากำลังมาแล้วนะเซิร์ฟสเก็ตก็คือที่มันสเก็ตบอร์ดแต่ว่า มันครับทิศทางเองอะ ก็เซิร์ฟสเก็ตเราก็จะมาแต่ว่าเราก็จะมีแค่สเก็ตบอร์ดนะ เข้าใจป่ะทุกคน เรามีแต่สเก็ตบอร์ดนะ ยังไม่มีเซิร์ฟสเก็ตนะ เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องไว้ตรงไหนก่อนนะ น่าจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนเดี๋ยวทุกคน ถ้าทุกคนรู้นะว่าพี่ต้นตั้งกล้องไว้ตรงไหนก็คอมเมนต์มาก่อนเลยนะ อืมพี่ตั้งกล้องตรงไหนดีอะ คิดออกละ นี่ตั้งกล้องตรงนี้ได้ไหมมันเป็นรูๆอะทุกคนจะมองเห็นไหม เนี่ย คนมองเห็นไหมเนี่ย แล้วทุกคนทุกคนมองเห็นพี่ใช่ไหม ทุกคนมองเห็นพี่แล้วนะ โอเคทุกคนมองเห็นพี่แล้วทุกคนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา โอเคได้ไปแล้วนะสเก็ตบอร์ดไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตนะเราเซิร์ฟสเก็ตก่อนเพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตมันจะมาวันไหนก็ ก็น่าจะมันจะมาวันไหน นะเดี๋ยวพี่จะเล่นสเก็ตบอร์ดให้ดูก่อนนะ ที่ไม่เห็นนะเพื่อทำให้มันสเก็ตบอร์ด แค่นี้ก็พอแล้วทุกคน ทุกคนเห็นพี่ไหม นะ โอเคนะทุกคน คลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรที่สนุกกว่านี้ให้ดูนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย บาย เหนื่อยมากเลย